สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือ2ใบวังด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือ2นะฮะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า 350 คันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ area สาขา 1สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์จำกัดนี้เองนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับเจ้า REVO นะฮะตัว cab ตัวสูงเลยนะเป็นรุ่นที่ท็อปสุดเลยเครื่อง 2008 นะกับคันนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็น TOYOTA REVO Smart Cab 2.8 ตัว G นะครับปี 2016 จดปี 2017 นะครับไมล์กิโลเพียงแค่ 64,000 เท่านั้นเองนะฮะราคาขายเปิดอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับคันนี้เลยนะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้า 3 ชั้นแบบโครเมียมสวยงามตัดในเรื่องของโลโก้ตัดในเรื่องของตัวคิ้วที่อยู่บนฝากระโปรงเรียบร้อยสวยงามนะฮะโลโก้สวยๆนะฮะเป็นโลโก้จากโรงงานนะฮะเป็นโลโก้โตโยต้านะครับสีโครเมียมเช่นกันนะครับมาพร้อมในเรื่องของไฟนะฮะเป็นไฟ multi reflector นะครับ built-in ในเรื่องของไฟสูงไฟต่ำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมีในเรื่องของการตกแต่งในเรื่องของเส้นโครเมียมภายในกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างนะครับได้สเกิร์ตหน้าสวยงามนะฮะมีกันชนให้แล้วนะฮะมีรังผึ้งตัวสีดำด้านเรียบร้อยเลยนะฮะมาพร้อมในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะฮะคำนี้เลยนะตกแต่งในเรื่องของตัวที่เป็นกรอบที่เป็นสีดำด้านนะสีเดียวกับตัวรังผึ้งนะฮะที่อยู่ด้านล่างนะฮะกันชนหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ ป้ายทะเบียน 2674 นะฮะคันนี้รถสีขาวนะครับเป็นตัว REVO โฉมแรกเลยนะฮะเป็นโฉมแรกของตัว REVO เลยนะครับคันนี้ก็ยังไม่มีใครจับจองเข้ามานะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะรถพร้อมใช้งานพร้อมขายเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของกระจังหน้าด้านหน้าก็เดิมๆจากโรงงานตัวฝากระโปรงเดิมๆนะฮะความคมสันความคมชัดของตัวฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนนะไม่มีรอยสะเก็ดหินให้เห็นเลยนะใสๆแล้วเป็นของโรงงานแท้ๆเลยนะครับไม่พร้อมในเรื่องของกระจกนะฮะกระจกมองข้างนะครับอีกหนึ่งดวงนะฮะอีกหนึ่งชิ้นเลยสำหรับตรงนี้เลยนะครับ สำหรับมองในเรื่องของตัวด้านหน้าด้านข้างของตัวรถให้เห็นได้ชัดเลยเป็นตัวช่วยในการมองนะครับมาพร้อมในเรื่องของกระจกนะฮะกระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับมีตัวตามมาร์คของ Toyota เห็นชัดเจนนะครับตัวหลังคาสวยๆนะฮะติดฟิล์มใส่ให้แล้วนะครับมีในเรื่องของเสาอากาศอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างเดิมๆนะครับตัวที่เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเกือบทุกชิ้นนะครับไม่มีการ modify ไม่มีการพลิกคว่ำอย่างแน่นอนฮะคันนี้นะ ความคมสันของตัวด้านข้างของตัวรถสีเดิม ไม่กลับสีเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการ ทำสีใหม่นะครับคันนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะฮะจะได้ในเรื่องของตัวที่เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะเป็นล้อแม็ก6รูนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะเป็นเบรกชุดหน้าเป็นเบรก ABS นะฮะเป็นเบรกชุดดิสเบรกนะครับได้ยางของ คันนี้จะได้ยางของ dealer นะฮะเป็นของ dealer AT นะครับ เป็น dealer ของ AT รหัสยางนะครับ 265/65R17 นะฮะคันนี้เลยนะครับได้ยางปี 2060 นะคันนี้ได้ยางปี 2000 ปีเท่าไหร่เอ่ย ได้ยางปีใหม่ค่อนข้างใหม่นะคันนี้ก็ค่อนข้างได้ใหม่เลยนะครับไม่เห็นในเรื่องของตัว ยางน่าจะกลับน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะในเรื่องของตัวปียางนะครับแต่ว่าเรื่องของดอกยางยังเหลือๆอยู่นะใช้งานได้ปกติเลยนะดอกยางก็ยังใช้ได้นะในเรื่องของดอกยางนะครับเหลือๆเลยนะครับภายในซุ้มล้อภายในนะครับเป็นซุ้มล้อของ Toyota นะครับเดิมๆนะครับเบ้าโช้คต่างๆสวยงามนะฮะในเรื่องของตัวสกรูน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆดูแลสวยงามนะฮะเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยชนจากด้านข้างนะฮะไม่มีเลยนะครับนี่เดิมๆนะฮะมาพร้อมในเรื่องฐานบันไดนะฮะฐานบันไดสีดำด้านแข็งแรงใช้งานได้ปกตินะครับโครงสร้างด้านข้างของตัวถังรถเดิมๆสีนะโลโก้ต่างๆ Hilux เป็น 2.8 นะคันนี้เป็นเครื่องใหญ่สุดเลยนะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยในเรื่องของตัว Smart Cab นะครับเครื่อง 2.8 ตัว G นะฮะ กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะฮะเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับมุมมองทิศทางต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคันนี้แล้วมาพร้อมในเรื่องของไฟเลี้ยวข้าง ตกแต่งเรียบร้อยเป็นสีโครเมียมนะฮะกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม แล้วก็มาพร้อมในเรื่องของกันสาดรอบคันนะติดให้แล้วนะครับคันนี้มีกระจกเดิมๆจากโรงงานติดฟิล์มรอบคันนะฮะสำหรับคันนี้นะกระจกเดิมๆจากโรงงานมีตรามาร์คของ Toyota เห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนนะครับนะฮะ ที่มือจับจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะเจ้าของเดิมใส่ในเรื่องของตกแต่ง กันริ้วรอยกันเล็บกัน ขีดข่วนนะอีก1ชิ้นอีก2ชิ้นคู่หน้าเลยไปนะในเรื่องของตัวที่เป็น ที่มือจับต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะฮะ ในเรื่องของบานกระจกต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะครับภายในจะเป็นโทนสีดำนะฮะเป็นได้เบาะผ้านะฮะคันนี้เป็นเบาะผ้าด้วยนะฮะในเรื่องของบานประตูนะครับบานประตูตกแต่งในเรื่องของผ้านะฮะมีสีเมทัลลิกเป็นแถบใหญ่นะก็เป็นบานประตูโทนสีดำนะคันนี้ตกแต่ง สวยๆเลยนะครับมีที่วางแก้วมีลำโพง2จุดเลยสำหรับบานประตูหน้านะฮะแล้วก็ มีแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับฝั่งออโต้จะได้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะฮะแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกนะครับมีที่ล็อกกระจกนะครับมีปรับมุมมองทิศทางแล้วก็มีแผงปุ่ม ปรับนะฮะปิด กระจกมองข้ามแบบพับ อัตโนมัติเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้กระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับติดฟิล์มให้แล้วแล้วก็ สภาพของตัวบานประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับยางขอบประตูใช้งานปกติรอยซีลเห็นชัดเจนนะครับเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตก็เช่นกันนะครับอยู่ครบเลยสำหรับเม็ดอาร์ตสกรูน็อตต่างๆไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยประแจให้เห็นนะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เลยนะครับ ในเรื่องของสกรูน็อตนะฮะที่ยึดบานประตูต่างๆเดิมๆนะฮะสกรูน็อตไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้แกะใดๆทั้งสิ้นนะเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆภายในนะฮะ รถคันนี้ไม่มีผ่าน การชนจากด้านข้างอย่างให้เห็นเลยนะครับ ถัดมาไปจนถึงด้านล่างนะฮะไปจนถึงเสา B ก็เช่นกันนะครับสกรูน็อตก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะในเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์บอกในเรื่องการใส่ลมยางนะฮะอยู่ครบเลยนะครับ เสา B งามๆสวยๆไปจนถึงโครง กระดูกงูหรือจะเป็นโครงสร้างด้านข้างของตัวรถนะครับก็เดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าคู่หน้าเป็นเบาะผ้า ปรับมือนะฮะคันนี้เป็นปรับมือด้วยเบาะผ้าสวยๆนะฮะเบาะผ้าสวยๆนะฮะดูแลง่ายแล้วก็ไม่อมความร้อนนะครับเป็นสีเทานะฮะเบาะผ้าเป็นสีเทาคอนโซลกลางอาจจะเป็นสีเทาเบาะผ้าเป็นสีเทาทั้งสองฝั่งนะเบาะผ้าสวยๆงามๆเลยนะฮะมาพร้อมในเรื่องของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้จะเป็น multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ multifunction ก็ใช้งานได้ปกตินะฮะคันนี้ก็ถือว่าใช้งานปกติเลยนะครับในเรื่องของคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นคอนโซลที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ มาทั้งแถบเลยนะตกแต่งในเรื่องของตัวสีเมทัลลิกเส้นแถบใหญ่ๆนะครับเป็นตัวตกแต่งนะสวยงามมีนาฬิกาดิจิตอลนะฮะ นะครับพวงมาลัยสวยเลยนะฮะ คันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะลักษณะของหน้าตาของกุญแจรีโมทจะเป็นอย่างนี้นะฮะเปิดปิดแล้วก็ กดในเรื่องของมีดอกไข่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะสัญลักษณ์หน้าปัดต่างๆอยู่ครบนะในเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้สตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งแล้วนะฮะก็รถก็ใช้งานได้ปกตินะระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะฮะเดินเรียบนะไม่มีเสียง อื่นๆเสียงรบกวนนะจากภายนอกเข้าสู่ห้องผู้โดยสารเลยนะครับนะแสดงว่าการดีไซน์นะในการดีไซน์ภายในทำให้เสียงเครื่องยนต์จากด้านนอกไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เป็นเสียงเครื่องดีเซลปกติเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานแล้วก็ระบบแบตเตอรี่ใช้งานไฟฟ้าครบนะฮะในเรื่องของไฟฟ้าหน้าปัดหน้าจอต่างๆนะครับหน้าปัดหน้าจอจะเป็นหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะฮะมีบอกในเรื่องขององศาภายนอกนะฮะมีในเรื่องของการใช้ทิป A ทิป B นะฮะตอนนี้นะฮะรถคันนี้ผ่านใช้งานมาแล้วแค่ 4,115 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถไมล์น้อยไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอน บริษัทเพชรยนต์รับประกันนะในเรื่องของไม่มีการกรอไมล์รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวถังรถเองก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะฮะสวยๆเลย รถมือเดี่ยวนะ รถคันนี้เป็นรถมือสองเจ้าของแค่มือเดี่ยวเป็นรถของหน่วยงานนะฮะหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานของเอกชนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินการไฟฟ้านะฮะหรือจะเป็นของธอสธนาคารแบงก์ต่างๆนะครับ เป็นรถใช้งานมือเดี่ยวนะฮะเป็นรถใช้งานได้ปกติเลยนะไมล์ก็น้อยนะฮะคันนี้ตกแต่งในเรื่องของตัวที่เป็น สีเมทัลลิกมีช่องอากาศระบายต่างๆ สวยๆเลยนะ ปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับ มีในเรื่องของที่มือจับด้วยนะ มีที่บังแดดสำหรับฝั่งคนขับที่เสียบบัตรต่างๆ ก็มีอยู่ครบเลยนะฮะ ในเรื่องของตัวที่เป็นคอนโซลกลางก็จะมีนาฬิกาดิจิตอลนะฮะ นาฬิกาตอนนี้ก็ 11โมง29 นาทีครับ กับวันที่นะฮะ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2564 นะฮะ มีช่องอากาศให้เรียบร้อยเลยนะฮะ หน้าจอนะฮะสำหรับเครื่องเสียงก็จะเป็นหน้าจอนะ เป็นหน้าจอใหญ่เลยนะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคันนี้นะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เปิดปิดง่ายตรง power นะฮะ volume ต่างๆ เมนู home นะฮะ audio tune track นะฮะ tune track แล้วก็เป็น ลดเสียง รับสายโทรศัพท์ต่างๆ อยู่ครบ FM AM Bluetooth นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดเรื่องเครื่องเสียงกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะนำเดินตามมาเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะผมเปิดเครื่องเสียงนะครับ ของ FM 107 นะฮะ ก็ใช้งานปกติในเรื่องของเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยนะฮะสามารถควบคุมนะฝั่งซ้ายสามารถควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ปรับความเสียงต่างๆ ปรับในเรื่องของการหาคลื่นนะฮะ โหมดการเปลี่ยนโหมด FM AM FM 2 Bluetooth ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น Apple CarPlay ตรงนี้ก็สามารถกดได้นะฮะ แล้วก็มีที่ในเรื่องของการรับสายการวางสายให้นะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่ฝั่งขวาเนี่ย จะอยู่ควบคุมในเรื่องของหน้าปัดหน้าจออยู่ด้านหน้านะฮะ ก็จะควบคุมในเรื่องของตัวที่เป็น information นะฮะด้านหน้าเลยนะฮะ ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ การขับขี่นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เสียงก็ไพเราะนะฮะ FM AM นะฮะ DVD ได้นะฮะคันนี้บลูทูธก็ได้เลยนะฮะคันนี้เป็นจอแบบทัชสกรีนเดิมๆจากโรงงานของ Toyota เลยนะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัวแอร์นะฮะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะ คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับได้นะฮะ ปรับได้ หมุนในเรื่องขององศานะฮะ หมุนในเรื่องของความแรงของลมต่างๆนะครับ มีในเรื่องของแอร์ภายในแอร์ภายนอกนะครับ มีในเรื่องของแอร์ ด้านหน้านะฮะสำหรับที่กันด้านกระจกนะครับ แล้วก็ทิศทางการ ทิศทางของลมแอร์ที่ออกเข้ามาก็มีสามารถแล้วก็จะเป็นตรงที่แบร์ไม่ถึงว่าแอร์ในส่วนของด้านหลังนะฮะในส่วนของบานประตูด้านหลังเลยนะเปิดปิดออโต้นะฮะทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีในช่องนี้ เสียบนะฮะเสียบ USB นะฮะ AUX ให้นะฮะ มีที่เสียบอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับมีเลยนะฮะมีที่วางในเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะฮะ ศัพท์มือถือนะครับเจ้าของเดิมเคยติดตั้งในเรื่องของตัวที่เป็น กล้องนะกล้องเลยนะลูกค้าแค่ท่านผู้ชมแค่ไปซื้อกล้องมาเพราะว่าลูกค้าเก่าก็ได้เดินสายเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าแค่ไปซื้อกล้องมาที่เป็นท้ายแบบนี้นะฮะ เป็นท้ายอย่างนี้นะครับไม่เห็น เป็นท้ายแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลยที่ช่องอะแดปเตอร์ตรงนี้เลยนะครับก็ แค่ไปซื้อในเรื่องของกล้อง หรือ ถ้าลูกค้าสนใจนะเดี๋ยวทางเราจะซื้อให้ก็ได้นะฮะถ้าลูกค้าสนใจคันนี้เดี๋ยวทำให้นะฮะ คันนี้มาพร้อมในเรื่องของเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะมีตัว 1 2 3 4 5 ตัว R เรียบร้อยนะฮะตกแต่งในเรื่องเป็นเกียร์หุ้มหนังนะเป็นเกียร์หนังแบบว่าสวยเลยนะเรื่องของหนังเป็นซองหนังแบบนี้เนี่ยสวยเลยนะในเรื่องของเกียร์สวยเลยตกแต่งในเรื่องของกรอบที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ นะฮะคันนี้ก็มีในเรื่องของ IMT นะฮะ Eco Mode นะครับ Power Mode นะมีการขับขี่หลายๆโหมดเลยนะฮะ ที่วางแก้วอีกหนึ่งจุดสำหรับโซนกลางนะครับที่เก็บเอกสารที่เก็บของสัมภาระต่างๆก็ข้างมีนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็ต่อมาด้วยในเรื่องของตัวที่เก็บนะฮะในเรื่องของรักษาอุณหภูมินะฮะ จะใช้ในเรื่องของใส่ในเรื่องของอาหารก็ได้ที่เก็บอุณหภูมิเพราะว่าแอร์มันจะเข้ามาในนี้มีช่องแอร์ระบายอากาศอยู่นะฮะสามารถเก็บของเย็นได้นะตรงนี้นะฮะ ข้างล่างนี่ก็จะเก็บในเรื่องของเอกสารนะครับของเราก็จะมีในเรื่องของสำเนารถนะฮะยังอยู่ครบเลยนะสำเนารถเลยนะฮะตกแต่งสวยงามมีแอร์แบ็กคู่หน้ามีแอร์แบ็กคู่หน้าอยู่ตรงนั้นอีกใบหนึ่งแล้วก็อยู่ที่พวงมาลัยอีกหนึ่งใบนะฮะในเรื่องของแผ่นประตูเดิมๆจากโรงงานมีแผงควบคุมนะฮะกระจก หน้าต่างเป็นไฟฟ้านะครับช่องแอร์นะฮะอยู่ครบแล้วก็มีในเรื่องของตัว ลำโพงนะทั้งลำโพงด้านบนตัวเล็กแล้วก็ด้านล่างตัวใหญ่เลยนะครับ ด้านบนนะครับมีกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะอีกหนึ่งดวงอีกหนึ่งจุดเลยนะครับมีที่ใส่ในเรื่องของแว่นตาต่างๆนะครับไฟส่องภายในนะเป็น warm light แบบกดนะคันนี้แบบกดนะครับ นะฮะแล้วก็มีที่บังแดดผู้โดยสารตอนหน้านะครับมีกระจกให้มีที่มือที่จับมือที่มือจับให้นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงแล้วก็อีกดวงหนึ่งนะครับ เป็นไฟ warm light นะเป็นไฟส่องภายในสำหรับผู้โดยสารตอนหลังหรือฝั่งคน cab ฝั่ง cab นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะฮะในเรื่องของตัวกระบะเองก็สวยนะมีกระบะในเรื่องของตัวกระบะกระจกแท้ๆจากโรงงาน ตัวกระบะตัว cab เองก็มีตัวลำโพงอีกหนึ่งจุดนะครับมาพร้อมในเรื่องของสอการใส่ในเรื่องของ แก้วน้ำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับที่พิงจะเป็นเบาะเป็นผ้านะฮะแต่ข้างหลังเป็นเบาะหนังข้างใต้เบาะหนังเนี่ยจะมีในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่ครบเลยนะครับ นะฮะ ก็ครบสำหรับภายในถือว่าสวยเลยนะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Open Cab นะ Open Cab เพราะว่าคันนี้จะเป็น Smart Cab นะก็จะมีในเรื่องของการเปิดประตู Cab เนี่ยเป็น 90 องศาทำให้การขึ้นลงของผู้โดยสารฝั่งที่จะนั่ง cab ฝั่ง cab เนี่ยจะได้การขึ้นลงจะได้ง่ายขึ้นนะฮะบานประตูเดิมๆนะฮะบานประตูเดิมๆเหมือนกันนะคันนี้ยางขอบประตูต่างๆอยู่ครบเลยเม็ดอาร์ตรอยซีลนะฮะ สกรูน็อตต่างๆที่ยึดบานประตูต่างๆนะครับไม่มีรอยขันให้เห็นนะ เป็น เดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนจากด้านข้างให้เห็นเลยนะครับมีลำโพงให้มีที่วางในเรื่องของแก้วน้ำให้นะฮะเบาะหนังสำหรับฝั่งแคปนะฮะเป็นเบาะหนังด้วยนะฮะด้านหลังเบาะผู้โดยสาร คนขับกับผู้โดยสารตอนหน้านี่จะมีซองจะมีที่เสียบใส่ในเรื่องของซองเอกสารต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของที่เป็น เก็บสัมภาระได้นะตอนนี้ที่เก็บสัมภาระได้นะฝั่งนู้นจะเป็น อุปกรณ์แม่แรงนะทางนี้จะเป็นอุปกรณ์แม่แรง อุปกรณ์แม่แรงนะฮะ เก็บในเรื่องของอุปกรณ์แม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ครบเลยด้านบนก็เป็นเพดานสีสว่างนะครับเป็นสีเทานะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่แล้วก็มีเจ้าของเดิมนะใส่ในเรื่องของกล้องบันทึกหลังอีกหนึ่งดวงนะฮะตรงนี้เลยนะฮะ ถือว่ารถนี้เขาว่าถือว่าครบเลยในเรื่องของกล้องหน้ากล้องหลังอยู่ครบนะฮะถ้ากล้องหน้าเรายังไม่มีถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวเราจะหาให้นะฮะ หลังคาสวยๆเดิมๆนะฮะไม่มีรอยข่วนขีดข่วนใดๆนะฮะ สวยๆใสๆเลยกับรถสีขาวคันนี้นะ สวยๆเลยนะฮะมีกันสาดให้รอบคันนะครับในเรื่องของกระบะนะฮะกระบะเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะฮะสีสวยใสๆเลยนะครับ มาพร้อมในเรื่องของล้อแม็กเดิมนะเป็นล้อแม็ก6รูนะครับเป็นของ dealer AT นะฮะ นะครับ ก็เบรกสำหรับชุดเบรกข้างหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะฮะภายในซุ้มล้อภายในนะฮะคานซีนะตัวโครงสร้างนะครับเห็นชัดๆเลยนะในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เดิมๆไม่มีการชนจัดไม่มีชนอย่างหนักนะครับคันนี้เดิมๆไม่มีชนหนักหรือไม่มีชนเบานะ ไม่มีในเรื่องของ modify ตัวโครงร่างโครงของรถเลยนะฮะคันนี้ก็มียางอะไหล่ให้ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยรถออกไปเราจะหายางอะไหล่ให้นะสำหรับคันนี้นะก็ถือว่ารถมันครบๆอยู่แล้วในเรื่องของยางอะไหล่ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ ตัว body นะฮะตัว body กระบะเองนะมีตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็น Prerunner บ่งบอกที่ว่ารถคันนี้เป็นรถตัวสูงนะครับในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะฮะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะฮะ แม็กไลเนอร์ของ Falcon นะฮะก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ค่อนข้างใช้งานน้อยนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดในเรื่องของแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับในเรื่องของตัวฝาตัวไฟท้ายนะฮะคันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ หลอดไส้นะฮะ built-in ในเรื่องของไฟข้างในจะเป็นไฟถอยหลังนะไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันแบบนี้เลยนะครับมีในเรื่องของตัวกันชนหลังเป็นสีโครเมียมนะครับมีถาดบันไดเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวโลโก้เองก็เดิมๆนะครับมีในเรื่องของตัว Hilux ตัว G ตัว Hilux Revo หรือก็ตัว Toyota เป็นสีโครเมียมหมดเลยนะฮะหมดเลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมในเรื่องของที่มือจับนะครับ มือจับที่กระบะเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะฮะตกแต่งในเรื่องของมีกล้องถอยหลังให้นะฮะมีกล้องถอยเล็กๆอีกหนึ่งดวงนะครับไฟเบรกตัวที่3ครบๆเลยนะ อย่างนี้ครบๆเลยนะครับโครงสร้างเกือบครบเดิมๆจากโรงงานนะครับ ซุ้มภายตัว body เองก็ เดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับซุ้มภายในนะซุ้มไฟล้อภายในก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ นะฮะคานซีต่างๆอยู่ครบในเรื่องของคานซีนะเรื่องของตัวคานซีเองรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตสกรูน็อตนะครับไม่ได้เคลื่อนไหวไม่มีรอยขันให้เห็นนะฮะ ถัดบันไดสวยๆในเรื่องของบานประตูนะฮะฝั่งคนขับหรือจะเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็เดิมๆเช่นกันนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบสกรูน็อตต่างๆก็อยู่ครบเลยนะฮะไม่มีการชนจากด้านไม่มีการชนจะหนักจากด้านข้างจากด้านหน้าหรือจากด้านหลังให้เห็นนะเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้เลย นะสกรูน็อตเดิมๆสวยๆมีตัวลำโพงให้เรียบร้อยนะ ฝั่งนี้จะเป็น Open Cab เช่นกันนะครับนะสามารถเปิดง่ายปิดง่ายเลยนะในเรื่องของตัวเปิดแคปเองก็เปิดง่ายปิดง่ายนะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับกระจกทุกบานเนี่ยจะเป็นกระจกแท้ๆจากโรงงาน นะฮะเก็บความรู้เลยนะครับนะฮะถ้ารถมีการ modify นะหรือรถกระจกแตกขึ้นมาเนี่ยกระจกจะมีตัวมาร์คของ Toyota นะ ตัวนี้มันเดิมๆจากโรงงานที่ผลิตมานะฮะ อยู่ทุกจุดเลยนะฮะตัวนี้เลยนะ สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ ท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะแคปเพื่อทำมาหากินนะ ทำขนส่งต่างๆนะ ขนของต่างๆนะครับคันนี้ถือว่า ใช้ได้นะกับเกียร์แมนนวลนะฮะปี 2016 โฉมรีโวนะฮะ แล้วก็เป็นตัว G นะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับราคาขายอยู่ที่ 519,000 บาทกับรถวิ่งไมล์น้อยกับ 64,000 โลนะฮะคันนี้นะ สนใจติดต่อผมด้านล่างนะครับที่เบอร์ผมด้านล่างนะเบอร์ผมเองนะครับผมวังนะครับ 0621837570 นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับตามมาเลย ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าห้องเครื่องยนต์ของเจ้า Revo นะคันนี้เลยนะครับ เจ้า Revo 2.8 ตัว G นะฮะปี 2016 นะฮะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็น VN Turbo หรือจะเป็นเทอร์โบแปรผันนะฮะแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 177 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะฮะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะนะครับประหยัดน้ำมันนะเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันเลยนะครับในเรื่องของตัวเครื่องมีฝาครอบในเรื่องของตัวที่เป็น ตัวเครื่อง ให้แล้วนะคันนี้เลยเป็นแบรนด์ของ Toyota เลยมีตัวโลโก้ Toyota อยู่ชัดเจนนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์แห้งนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์ค่อนข้างเดินเรียบนะฮะปกติเลยในเรื่องของตัวเสียงของเครื่องยนต์ปกติเลยนะฮะไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงอื่นๆ ที่เดิมๆจากของตัวเครื่องเองนะจะไม่มีเลยนะฮะในเรื่องของตัว marking ต่างๆนะครับสกรูน็อตเดิมๆนะฮะจากโรงงานไม่มีรอยขันให้เห็นไม่มีรอยประแจนะตัวน็อตเองไม่ได้เคลื่อนไหวนะฮะในเรื่องของตัวภายในทั้ง QC ภายนอกภายในเดิมๆจากโรงงานนะครับนะฮะมีตัวนะฮะมีตัวที่เป็นสติ๊กเกอร์นะอยู่ที่ติดอยู่ ที่ติดนะฮะตัวถังรถเห็นชัดเจนนะครับในเรื่องของตัวนะฮะมาพร้อมในเรื่องของ ABS นะฮะชุดเบรก ABS ให้พร้อมเลยนะสวยๆเลยนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างสะอาดเพราะว่าเราได้ปรับสภาพชงรถนะฮะทำความสะอาดภายในเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นแบตเตอรี่ของยูสะนะเป็นแบตเตอรี่ของใหม่เลยนะใช้งานยาวๆเลยนะสำหรับตัวแบตเตอรี่เองนะฮะโครงสร้างด้านในนะฮะโครงสร้างด้านในก็จะเป็นเม็ดอาร์ตนะครับด้านข้างของตัวรถเดิมๆนะครับแผ่นเพจนะครับตัวสติกเกอร์มกนะฮะอยู่ครบเลยนะครับ สกรูน็อตยึดฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะไม่มีการเคลื่อนไหวของตัวน็อตเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานตัวซีลเห็นได้ชัดเลยนะครับโครงสร้างด้านข้างของตัวรถเดิมๆนะไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะไม่มีการเปลี่ยนในเรื่องของด้านข้างของตัวรถเลยนะครับไปตลอดจนถึงตัวที่เป็นคานหน้านะฮะโครงสร้างคานหน้าเดิมๆนะฮะจะเป็นคานหน้าล่างหรือจะเป็นด้านบนนะฮะเม็ดอาร์ตเห็นอยู่ครบนะครับไม่มีการชนจากด้านหน้าให้เห็นนะฮะคือรถเดิมๆไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะคันนี้เลยนะก็โครงสร้างด้านข้างก็เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยนะครับไปจนถึงตัว สกรูน็อตนะฮะตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะมีตัว ตา mark นะครับเป็นของ Toyota เดิมๆจากโรงงานนะครับในเรื่องของ แผ่นกันความร้อนนะฮะ อยู่คงสภาพได้ดีนะฮะในเรื่องของตัวซีลต่างๆสภาพดีนะสภาพสมบูรณ์เลยนะคันนี้นะก็รถคันนี้ก็สวยๆเลยในเรื่องของโครงสร้างเดิมๆนะเครื่องยนต์ก็เดิมๆเสียงเดินเรียบเดินสบายโครงสร้างเดิน ในเรื่องของการขับขี่นุ่มนวลนะฮะคันนี้นะฮะกับตัว Toyota REVO 2.8 ตัว G PRERUNNER ตัวสูงนะครับกับปี 2016 นะฮะจดปี 2017 นะครับไมล์เพียง 640,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับเปิดขายราคาอยู่ที่ 519,000 บาทตอนนั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ กับคันนี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะกำลังมองหารถกระบะนะครับสักคันหนึ่งนะฮะคันนี้คือตอบโจทย์เลยกับรถปีใหม่นะฮะราคาไม่แรงนะครับเบาๆแล้วรถออก0 บาทกับเพชรยนต์ของเรานี่เองนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เปิดการแจ้งเตือนนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ